สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ หูฟังนะครับเซียวมานะครับ เซียวมานะครับ รุ่น SM62 นะครับ รุ่นนี้ในราคา 20 บาทนะครับ ไปซื้อมาลองใช้นะครับ เป็นของประเทศจีนนะครับ ร้าน 20 บาท จากการใช้ก็โอเคครับ ใช้ดีอยู่ครับ รุ่นนี้นะครับ เสียงบางทีก็ออกซ่าๆหน่อยนะครับ แต่ก็ดังปานกลางนะครับ รุ่นนี้นะครับ เสี่ยวมานะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับนะ เอามาลองทดลองใช้นะครับ ทุกอย่าง 20 บาทนะครับ ไม่เคยลองใช้พอมาใช้ก็โอเคดีครับ รุ่น M62 นะครับ ฟังเสียง อัดวิดีโอ ดีนะครับนะ รุ่นนี้นะครับ สีสันสดใสนะครับนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ เดี๋ยวจะมารีวิวอะไรดีๆนะครับ แพ็กเกจก็ดีครับนะ สีสันสดใสนะครับ มาพร้อมกล่องนี้นะครับนะ ลองไปใช้ดูนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เสี่ยวมานะครับ เสี่ยวมา ครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ